ได้ไปทำงานต่างประเทศญี่ปุ่น ได้พูดภาษาญี่ปุ่นได้ มีประสบการณ์ที่หาที่ไทยไม่ได้ ได้ไปพัฒนาตัวเอง ได้ไปท้าทายกับประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อน เหมือนทิ้งชีวิตเก่าๆ ที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหน ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรดี ไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้มาทำงานต่างประเทศ รู้สึกว่าตัวเองคิดถูกมากๆ ที่เลือกโครงการนี้แล้วมาที่นี่ค่ะ ตอนที่หนูได้ยินมีแค่ ห้าพัน ไปทำงานที่ญี่ปุ่นได้แบบมันค่อนข้างเหลือเชื่อมากๆ ห้าพัน บินมาแล้วค่ะ แล้วก็กลับมาแล้ว เพราะว่าที่ AIU นะคะ มีกองทุนช่วยเหลือค่ะ ก็ทำให้เราไม่ต้องใช้เงินก้อนในการเรียน แล้วก็ไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะ ก็หลังจากที่เราทำงานแล้วเริ่มทำงานแล้วก็สามารถทยอยใช้คืนให้ทางโรงเรียนได้ค่ะ หนูก็เลยลองสมัครเข้ามาแล้วก็เสียแค่ ห้าพัน เข้ามาเรียนภาษาญี่ปุ่น ตอนนั้นก็ไม่มีภาษาญี่ปุ่นเลยค่ะ ไม่รู้เรื่องภาษาญี่ปุ่นเลย เป็นศูนย์เลยค่ะ เซนเซ่ที่เราเรียนด้วยเนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่เราที่มีประสบการณ์มาก่อน เราสามารถถามได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ เรียนกับเจ้าของภาษามันทำให้เราชินกับสำเนียง แล้วก็ทำให้เรานั้นรู้ว่าไวยากรณ์ที่เราพูดเนี่ยมันถูกเป๊ะๆใช่ไหมที่เราเรียนมา ถ้าเราพูดถูกอย่างนี้ เจ้าของภาษาบอกว่าโอเคสบายแล้วอย่างนี้ รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากที่เราได้เรียนเยอะๆ เรียนเอาเป็นเอาตาย แล้วพอไปถึงที่นู่นเราไม่กังวล เรารู้สึกเราสบายใจที่เรามีภาษาติดตัวกับเรา และยิ่งเป็นสายงานบริบาลที่ต้องคุยกับผู้คน ต้องคอยประสานงานกับผู้คนก้าวแรกที่หนูเข้าไปใช้ชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ระเบียบของญี่ปุ่นแน่นมากๆค่ะ ได้เตรียมพร้อมก่อนที่จะบิน มันช่วยเราได้มากๆจริงๆค่ะ เรียนที่ AIU ค่ะ ไม่ได้เพียงแค่เรียนแค่ภาษาญี่ปุ่น แต่ยังสามารถต่อวุฒิไปจบปวสได้อีก ก็คือเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยในระหว่างที่ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะยังสามารถไปต่อยอดไปเรียนระดับปริญญาตรีต่อได้อีก พอมองกลับไปในอดีตตัวเองรู้สึกแบบเก่งขึ้นเนาะ แบบว่ากล้าที่จะทำงานคนเดียว กล้าที่จะพูดมากกว่าปกติ กล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น ตัวเองดูโตขึ้น เป็นผู้ใหญ่ขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรามาไกลมากเลยนะ เด็กอายุ ยี่สิบสาม ปีมาไกลจริงๆนะ
สถาบัน AIU เปิดรับนักเรียนใหม่ทุกวัน สมัครได้แล้ววันนี้ ยังไม่ต้องชำระเงิน โอกาสมาถึงแล้ว คุณล่ะ พร้อมสร้างอนาคตแล้วหรือยัง